ในกลุ่มเรามีแค่3คน ข้าอยู่กับเจ้าเสมอ ดังนั้นไม่มีอะไรเป็นพิเศษที่จะต้องบอกเจ้าหรอกนะ คนในกลุ่มอีกคนก็คือโจจี้ปาย มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอที่จะพูดถึงเขานะ่ะ ข้าเข้าใจ เขาทำสีหน้าไร้อารมณ์แบบนั้นอีกแล้ว นั่นแหละตอนที่เขากำลังทำเรื่องบ้าคลั่งที่สุด ทั้งที่ยังมีสติเหลือเฟือ ก็รู้หรอกว่าแรงกดดันหล่อหลอมเพชรได้ แต่ถ้ามากเกินไป มันก็แค่ทำทุกอย่างพัง ภารกิจนั้นก็สำคัญ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือตัวบุคคลเอง เจ้ามักจะเข้มงวดกับตัวเองเสมอ ข้ากังวลว่าเจ้าจะพาตัวเองไปจนมุม หากเจ้าช้าลงหน่อยและมองไปรอบๆ เจ้าจะเห็นว่ามีผู้คนมากมายที่ห่วงใยเจ้า รวมทั้งข้าด้วย ข้าหวังว่าทุกคนในกลุ่มของเราจะไม่มีอะไรนอกจากสิ่งที่ดีที่สุด แต่ข้าก็ใกล้ชิดกับเจ้ามากกว่าไม่ใช่เหรอ ถ้าข้าต้องเลือก ข้าก็คงต้องเลือกเจ้าแน่นอนแหละ นี่นางเพิ่งพูดไปว่านางสนิทกับข้ามากกว่าอย่างนั้นเหรอ นี่ข้ากลายเป็นคนโปรดของใครบางคนแล้วหรือเปล่านะ ฉันคิดไปไกลกันไปไหมเนี่ย ฉันแอบหวังว่ามิตรภาพของเราจะทำให้หัวใจที่เย็นชาของหลิงซิงเซียวละลาย และแสดงให้เขาเห็นถึงความอบอุ่นของโลกอันน่าอัศจรรย์นี้ บางทีเขาอาจจะยอมแพ้ในการทำลายโลกและตัดสินใจสร้างสวรรค์ที่ดีกว่าแทนก็ได้ หลิงซิงเซียวไม่ใส่ใจเลยเหรอ ฮะ มีแต่ฉันคนเดียวหรือเปล่านะ ที่คิดว่าเขาสดใสขึ้นทันใดนะ พักผ่อนให้สบายเถอะนะ อย่าเล่นนานมากเกินไป อย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้า และหากเกิดอะไรขึ้น ก็ส่งเครื่องรางสื่อสารมาให้ข้า ข้าจะรีบไปทันที เข้าใจแล้ว จอมมารผู้ยิ่งใหญ่เป็นปริศนาที่ซ่อนอยู่ในปริศนา เหตุใดเขาจึงรู้สึกหดหู่ และเหตุใดจู่ๆเขาจึงรู้สึกดีขึ้นนะ เป็นคนที่แปลกจริงๆนะ กลุ่มของหลิงซิงเซียวฆ่าอสูรได้5ตัวก่อน และเป็นฝ่ายชนะ นั่นคือจุดสิ้นสุดของการแข่งขันในครั้งนี้ อะไรนะ จบแล้วเหรอ นี่พวกเราเพิ่งจะเริ่มกันเองนะ แน่นอนว่าพวกเขาจะเร็วที่สุด พวกเขามีการโจมตีที่ทรงพลัง และนักสู้สนับสนุนของพวกเขาสามารถทำได้มากกว่าแค่เคลื่อนย้ายหิน หรือถอนวัชพืช พลังวิญญาณของนางโอบล้อมสนามประลองทั้งหมดทำให้พวกเขาไปสู่ชัยชนะโดยตรง ทำไมเจ้าไม่ลองชวนนางมาอยู่ฝั่งของเราบ้างล่ะ ถ้าหากว่ามีคนอย่างนางอยู่ในกลุ่มของเราแล้วก็ เราก็สามารถมุ่งเป้าไปที่ชัยชนะได้เช่นกัน นี่เจ้าอยากมาร่วมกลุ่มกับพวกเราไหม เรา นี่มันจิตสังหารอะไรกันเนี่ย ขอโทษด้วยนะที่รบกวนนะ ไม่มีอะไรหรอก พวกเขาแข็งแกร่งและทำงานร่วมกันได้ดีและรวดเร็วขนาดนี้ได้ยังไง พวกเขาสามารถเอาชนะกลุ่มอื่นได้ โดยที่มีสมาชิกกลุ่มแค่3คนเท่านั้น มีอัจฉริยะอยู่ในทุกยุคทุกสมัยจริงๆ สาวน้อยชื่อลั่วหานอาจจะดูไม่โอ้อวดในตอนแรก แต่นางก็ไม่เคยทำผิดพลาดเลย ดูเหมือนว่านางรู้โดยสัญชาตญาณว่ามิติต่างๆนั้นจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร การตัดสินใจของนางไม่เคยผิดเลย พวกเขาโชคดีอย่างยิ่งที่มีเพื่อนร่วมกลุ่มอย่างนางคอยดูแลหลังให้พวกเขา โจจีปายถูกบดบังรัศมีโดยอีกสองคน แต่เขาก็เป็นนักสู้เดี่ยวที่แข็งแกร่งมากในแบบของตัวเอง เขามีพลังและความอดทนเป็นเลิศ ตามที่คาดหวังจากคนรุ่นเยาว์หมายเลขหนึ่งแห่งเผ่าโจยี ถูกต้องแล้ว สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น พวกเขามีอายุเพียงพันปีเท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว สิ่งมีชีวิตที่อาจารย์แห่งตระกูลหลิงแนะนำนั้นไร้ความหวังโดยสิ้นเชิง เจ้าหมายถึงหลิงฉงหยู่อย่างนั้นเหรอ เขาเป็นคนไร้สาระเกินไป และไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง เขาถึงขั้นใส่ร้ายพี่ชายตัวเองด้วยซ้ำ เด็กคนนั้นไม่มีอนาคตให้มองเลย ท่านพี่ ท่านไม่ได้ไปขอคำแนะนำจากเทพดวงดาวกู่ซิงหรอกเหรอ ข้าตามหาท่านอยู่ แต่ก็หาท่านไม่พบเลย แปลกจังเลยนะ ทำไมข้าถึงได้รู้สึกพลังมารล่ะ นี่คือลูกพี่ลูกน้องของข้าที่เราพูดถึงกันเหรอ ขอโทษนะที่ทำให้เจ้าต้องรอนะ ไปกันเถอะ